สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 26 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง โดยเราจะไปเริ่มที่ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน AFF Mitsubishi Electric ครับ ปี 2022 เวลา 17 นาฬิกาบรูไนจะพบกับอินโดนีเซีย และเวลา 19นาฬิกา30 นาทีทีมชาติไทยของเราจะพบกับฟิลิปปินส์ครับ โดยคู่นี้จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง MCOT 30 HD และทางช่อง T Sport 7 แฟนบอลทีมชาติไทยก็ตามเชียร์ตามลุ้นกันได้เลยนะครับ เราไปต่อกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 17 เวลา 19นาฬิกา30 นาทีเบรนท์ฟอร์ดจะพบกับสเปอร์ เวลา 22นาฬิกาเซาท์แฮมป์ตันจะพบกับโบลตัน เลสเตอร์จะพบกับนิวคาสเซิล เอฟเวอร์ตันจะพบกับวูฟแฮมป์ตัน คริสตัลพาเลซจะพบกับฟูแล่ม เวลาเที่ยงคืนครึ่งแอสตันวิลล่าจะพบกับลิเวอร์พูล และเวลาตี 3อาร์เซนอลจะพบกับเวสต์แฮม และไปต่อกันที่โปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 24 เวลา 19นาฬิกาวัตฟอร์ดจะพบกับมิดวอล เวลา 19นาฬิกา30 นาทีซันเดอร์แลนด์จะพบกับแบล็กเบิร์น เวลา 22นาฬิกาเปรสตันจะพบกับฮัดเดอร์สฟิลด์มิดเดิลสโบรจะพบกับวีแกนฮัลจะพบกับแบล็กพูลบริสตอลจะพบกับเวสต์บรอมวิชเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจะพบกับโคเวนทรีรอตเธอร์แฮมจะพบกับสโต๊กเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีคาร์ดิฟจะพบกับ QPR และเวลาตี 2:45 นาทีลูตันจะพบกับนอริชและนี่ก็คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ